นี่
ขนาดภูเขาก็ยังขาดทุกคนนี่เขาขาดเขาขาดมาต้นได้มาเห็นแล้วพี่แม่พี่น้องเอ้ย
หินปูน
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อ
อ๋อทุกคน เด้อพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
อ๋อเบิ่งนี่นี่นี่ โบแม่นว่าซีผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป
สวัสดีครับท่านคือบ่แห้งคือบ่แห้งแล้งเนาะ
ลพบุรีข้างหน้าผ่านช่องทางอะไรบาโบเขาขาดเหรอ
เป็นช่องทางเป็นเขาขาดเนี่ยช่วงสระบุรีนะตรง
เป็นยังคือเขาขาดเอาเถอะ
คือเหมือนเวลาเขาจะทำถนนนะแต่มีภูเขาขวางกั้น
เออระเบิดเนาะตัด
ตัดไปเลย
แล้วก็จะต้องเจาะเขา
เขาให้ขาดเลย โอ
เรียกว่าเขา
เพื่อทำ
้
ขาด
ถนนทำเส้นทาง ว่าประเทศไทยปกติแล้วนะฮะก็จะทำเส้นทาง หาเส้นทางที่ ย่นระยะเวลาในการเดินทางให้กับนักเดิ้นทาง
โอ บ่ได้สนใจแบบว่าทางข้างหน้าสิเป็นภูเขาหรือแม่นยังเจาะเลย
ก็ต้องเบิ่งว่าทางภูเขาข้างหน้ากระทบต่อสิ่งแวดล้อมบ่หรือว่าเป็นเส้นทางอุทยานจะไม่ทำจะหลีกเลี่ยง
อ๋อ
นะแต่ถ้าเป็นเส้นทางที่ไม่เป็นอุทยานหรือว่าเป็นภูเขาก็สามารถตัดไปได้ บ่ได้สนว่าข้างหน้าจะเป็นหินใหญ่หรืออีหยังเพิ่นสามารถเจาะทะลุปรุโปร่งไปได้แม้กระทั่งใต้น้ำเจ้าพระยาเพิ่นยังเจาะได้เพิ่นบ่ต้น
อ๋อ ถ้ามันบ่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้ดำเนินได้เนาะ
รถไฟฟ้า ถูกต้องถูกต้อง
หรือบ่ก็บ่กระทบกับวิถีชาวบ้านชีวิตของชาวบ้านประมาณนี้เนาะ
ถ้าชาวบ้านก็มีการเวนที่คืน แล้วก็จ่ายค่าชดเชย
อ๋อ โอ้ บ่ได้เอาขึ้นฟรีๆเนาะ
บ่เราขึ้นฟรีๆ
โอ้
นี่แหละคือประเทศไทย
นี่ไงทุกคนพบเห็นการโจรกรรมสายไฟโทร191 1193โอ้โหประเทศไทยทุกคน
โจรก็ ดักติดคุกก็ลองดู นี่ไม้
บ่แปลกเนาะทุกคนที่แบบว่าเห็นรถ10ล้อหลายๆแบบนี้เนาะแต่ก่อนบ่าวต้นอยู่ในกรุงเทพได้ยินแต่เฒ่าแก่เพิ่นว่าถ้าจะเห็นรถ10ล้อไปสระบุรีว่าซั่นเด้อหลายอีหลีทุกคนเอ้ย หลายเลยรถ10ล้อสระบุรีนี่เนาะ
โอ้งาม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 เพื่อนงามขนาดเพื่อนเลย
ถ้าเป็นหน้าฝนนะ ต้นไม้ก็จะ ผลิใบตามฤดูกาล
โอ
ถ้าเป็นห้น้าฝนนี่โอ้เขียวขจี
ตลาดหัวปี
นี่แหละคือเสน่ห์ของประเทศไทยไปตามท้องถนนก็จะเห็นต้นไม้
โอ
เนาะ
ท่านใดที่ช้อบเรื่องการเดินทางธรรมชาติเหมาะเลยแต่ท่านใดที่ชอบการเดินเรือเที่ยวในเมืองไทยเห็นปะ น้ำเจ้าพระยาก็เห็นบ้านตึก้อาคารตามถนนก็จะเห็นเนี่ยวิถีชีวิตของชาวบ้านค้าขาย
โอ
ต้น
ทำธุรกิจเห็นบ่แจ๊บเนี่ย
ครับต้นไม้นี่เพิ่นบ่ตัดบ่บ่โบ
เพิ่นสิตัดเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ตัดได้นั่น
เพิ่นบ่ตายเพิ่นมีแต่ปลูกเนี่ยในบ่
บ่ตัดบ่
มีแต่ปลูกได้ประเทศไทยเพิ่นบ่ตัดต้นไม้ได้
แจ๊บ นี่
ลพบุรีนครสวรรค์วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ทุกคน
ถ้าเราไปทางนี้เราจะไม่เจอเขาขาดถ้าเราทางวิเชียรเจอเขาขาด
อ๋อ
วิเชียรบุรีเนาะจังหวัดเพชรบูรณ์
จะให้เลี้ยวซ้ายตามถนนหมายเลขหนึ่ง
ไก่ย่าง วิเชียร
คือถนนเส้นนี้จะไปทะลุถึงชัยนาท
ไปชนะเลย
แล้วก็ไปนครสวรรค์
โอ้ตรงนี้
โอ้โหทุกคน
นี่ให้ไปทางซ้ายเป็นบ่
ลพบุรี มาเลยครับทุกคน
ว้าว
ตอนนี้เราจะไม่ผ่านเขาขาดแล้วเขาขาดไปทางนี้
โอ้ทุกคนเลยเนาะ
ครับ
เขาขาดไปทางนี้
นี่ เราจะตรงเข้าลพบุรีเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ถนนหมายเลขหนึ่งอันนั้นเป็นถนนสระบุรีลมสัก
อ๋อครับผม
ทางนั้น
บ่าวต้นก็อยากขอบคุณประเทศไทยอีกแล้วทุกคนเลยที่ให้
ขอบคุณเรื่องไหนบ่ต้น
ขอบคุณแล้วที่ให้บ่าวต้นได้มาเห็นสิ่งสวยงามแบบนี้ถ้าบ่มีประเทศไทยบ่าวต้นก็บ่เห็นและถนนแบบว่า
อ้าว
ถนนปูคอนกรีตเคียงคู่กับป่าไม้แบบนี้บ่มีไดบ้านเฮามีป่าไม้
ฮะ
ขับรถนะ300 เมตร
โอ้มันไปทางคุณบ่
เออมันบอก
ไปทางเขาขาดลำละลาย
อัน บ้านเฮามีป่าไม้แต่บ่มีคอนกรีต
พอเพื่อน
แต่อยู่นี่คอนกรีตเคียงคู่กับป่าไม้
เออ
เคียงคู่กันไปได้
ภูเขาอีกเนาะเพื่อนเนาะ
ภูเขาอีกมีหมดทุกคนเลยโอ
โอ้ยคักใน้ประเทศไทยนี่
คักบ่แจ๊บ
คักกะลีบ่โบย ก็ขอบบุญบ่โบกันเลยที่พามา
ขอบคุณบาโบยแล้ว
ใกล้ใกล้สำได้กะพามาพาไปคันว่าอยากไป
ต้องขอบคุณเมืองไทยขอบคุณประเทศไทยเด้
มีเพื่อน ที่ดีกะประเทศไทยเนี่ยขอบคุณเสมอบ่โบ อันหนึ่งมีเพื่อนที่ดีเฮากะ เพื่อนบอกนะก็มีเพื่อนที่ดีมันต้องมีเยอะกว่าเพื่อน
เพื่อนที่ดีไม่ต้องมีเยอะ แมน
กามีสี่ห้าคนก็โอเคแล้วเนาะเพื่อนขอให้เป็นเพื่อนที่หักกัน
มีเพื่อน ไม่ต้องมีเยอะ
เป็นเรื่องดี
ถ้ามีเยอะๆ เขาเรียกฝูงไม่ใช่เพื่อน
<laughs> นี่นั่นเพื่อน
แมน
ใจเหลือเกิน
นี่ทางขับรถประเทศไทยจะใช้ค้วามเร็ว
โอ นี่ครับผม
อยู่ที่กฎหมายกำหนด
โอ้ทุกคน
เราต้องอยู่ใน
นี่ไงทุกคนเนาะนี่คือการจราจรประเทศไทยเราต้องเข้มงวดการจราจรนะครับทุกคน จึงไม่เกิดอุบัติเหตุครับ นี่ไม่ให้ เขาบอกว่าผมไม่ให้ครับ
ผมขอไว้ก่อนนะครับ
ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนผมรอได้ครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ยินดีต้อนรับสวนปรึกษา
นี่จะเป็นต้นยางนะต้นยางที่เขาปลูก
ต้นยาง
ต้นไม้
โอ้
ต้นยาง แล้วข้างในก็จะเหมือนเป็นดอกจานด้วยนะ
ดอกจาน
สวน ในสวน
ดอกจานบานสีแรงๆ
แสดงว่าตอนนี้เราอยู่แถวๆในเขตของอำเภอภูแค
โอ
ผู้แค้นี่ไงนี่ไงผู้แคนี่ไงสวนพฤกษาศาสตร์ผู้แค โอ
อ๋อ
สระบุรี
้ผู้แคผู้แค
ตอนนี้เราจะได้เวลากลับแล้ว
ทุกคน ได้เวลาแล้วทุกคนรถว่างเราก็กลับนะครับทุกคน
จนโล่งเลยครับทุกคน ถือว่าเป็น
นี่ครับทุกคน
ความ
มาแล้วครับ นี่ ซุ้มยางนาซุ้มยางนาได้ข้างในอ่ะซุ้มยางนา
ต้นไม้ย่างเหรอเพื่อน
นี่ทุกคน กลับรถแล้วครับทุกคนกลับรถแล้วครับไปแล้วครับนี่
กลับรถไม่ได้กลับใจนะครับทุกคน
เราจะไปทางถนนสระบุรีลมศักดิ์นะฮะ
โอ้โห หมู่บ้านผู้แค สวัสดีครับพี่น้องสระบุรีขอบคุณนะครับที่ทำถนนสวยๆให้บ่าวต้นได้มาถ่ายคลิปให้บ่าวต้นได้มา จะสัญจร
ที่จริงแล้วเขาไม่ทำให้บ่าวต้นนะ
เอา
ต้องเข้าใจผิดนะ
ถ้าเขาไม่ทำบ่าวต้นก็ไม่ได้มาแบบนี้ไง
แล้วก็ทำให้
บ่าวต้น
ประชากรคนไทย
ก็แจมแน่แจมแน่
แต่เขาไม่ได้ห่วงว่าเฮ้ยเขียนป้ายให้ว่าห้ามคนต่างชาติใช้ถนนนะ
นะ Welcome to Thailand
แล้วเขาไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเลยนะบ่าวต้น
บ่ได้เก็บเด้บ่ได้เก็บอ๋อทุกคนอันนี้อีหยังนี่อีหยังเพื่อนนะเมลอนนะ
คือถ้าผู้ชมท่านใดที่ผ่านถนนเส้นนี้นะฮะตรงห้วยภูแคนะฮะก็อย่าลืมนะอุดหนุนสินค้านะครับของชาวบ้านนะครับ
มะพร้าวบ่เพิ่นมะพร้าวเผาบ่
อันนี้อะไรคือมะพร้าวเผาเนาะทุกคนมะพร้าว
โอ้มะพร้าวเผาเพื่อนมะพร้าว
มะพร้าวถอดเสื้อ
เผา โอ
อ๋อ้
เขื่อนป่าสักโซลสิทธิ์37 ตลาดไซบาดาล74อำเภอไซบาดาล
อ่ สีงามแท้บาดเอ้ยบ่โบเอ้ย่
นี สีงามเลยเนาะ
สุดยอดเว้ย
แสงใดจังหวะใดเลยบ่าวแจ๊บ
ออนซ่อนขนาดเลยบาดนี้โอ้ยประเทศไทย
ออนซ่อนเป็นตัวจะเป็นคือจังแม่งยีซ่อนนี่บ่
ออนซอน
บ่าวแจ๊บ
ออนซ่อนนี่มันเป็นซับที่บ่ว่า
FC ไทยเพิ่นก็อยากฮู้จักออนซอนมันคืออะไรออนซอน
แม่งยีซ่อนเลยบ่าวแจ๊บ
คืออาจจะ มันงดงาม
งดงามเหนือคำบรรยายว่าง่ายซะ
แม่น
งดงามแบบว่าอันสมจนว่าบ่ถือออนซอนคือสุด
คำบรรยาย งึดงอ
ออนซ่อนมัน
อยู่หั่น
สินะบ่
น่าความน่าหักในความน่าหักอันนั้นมันงดงาม
อัศจรรย์ใจจังซี่นะบ่
ประมาณเกือบอัศจรรย์พุ่นเลย
โอ
หรือว่าสิ้เกินกว่าในความรู้สึกนะ
งึดงอเนาะเพิ่นเฮ็ดได้จังได๋สิออน
งึดงอ
อันนี้พ่อจานเขาขาดนะ
ซ่อน ยัง
คือบอกเขาขาด
บ่ฮอดบ่ต้นใจเย็นๆๆว่าแต่พักผ่อนหรือยังเมื่อคืนนี่
บ่ต้นนอนฮอดบ่2 ชั่วโมงคืน
โอ้ยตื่นเต้นไหน
ตื่นเต้นยังนี่
เอ้ย ตื่นเต้นได้สิว่าสิมาต่างจังหวัดประเทศไทยผมว่าต้นมักอยู่แล้วในการกางเต็นท์อยากมาเที่ยวทงไร่ทงนาอะไรกันมาเห็นต่างจังหวัดบ่ต้นอยากซอกฮู้ทุกคนเนาะ
โอ้บ่จักมันบ่ ปานนั้นมันบ่ต้น
เป็นคนแบบว่าอยากฮู้อยากเห็นว่าง่ายซะเป็นคนสลอกกอกว่าง่ายซะ
เป็นคนแบบว่าสอดเรื่องชาวบ้านมาเลย
สอนเรื่องชาวบ้านอยากฮู้อยากเห็น
โอ้
สมมุติว่าเฮาเมื่อบ้านเขาถามว่ามึงไปไทยมึงเห็นแล้วบ่จังหวัดลพบุรีบ่ต้นสิบอกเขาว่าเห็นแล้วได้ไปแล้ว
ว่าซั่นบ่ต้น
บ่ให้ไผตัวเฮาได้
อ๋อบ่จับได้บ่จับ
แบบนี้ได้
แน่นอนแล้วบ่าวแจ๊บเป็นคนขี้โม้อยู่แล้ว
โอ้
เมื่อบ้านเนี่ยขี้คุยน้อยนึง
ไม่ ให้มาเบิ่งเลยบ่ได้ให้มาขี้โม้เลยนี่
บ่เมื่อบ้านน่ะนะ
ออกมาบ้าน
ว่าพอเฮาฮู้ว่าบางคนเขาก็บ่เคยมาเด้เฮาก็สิ้
โอ เป็นจังซั่น
บางจังหวัดบ่ได้ไปเฮาก็กี่ตัวว่าไปแล้ว
อ๋อแต่เบิ่งมุมนี่บ่แจ๊บ
เว้าหยอกเขาเจ้าดอกว่า
ป้าบุย
แต่มุมไกลๆซูมไกลๆงามขนาดเลย
นี่เฮาอยากเว่าแนวหนึ่งเนาะ
แนวไหนบ่ต้น
เพื่อน
แบบว่า
บรรยายเบิ่งนู่นนี่นะ
โลกนี่ยังมีสิ่งสวยงามและ ให้ค้นหาอยู่เสมอนี่แหละคือเฮาอยู่แต่ในกรุงเทพเฮาเห็นแต่ตึกเฮาเห็นแต่อาคาร
โอ โอ
แต่มาเบิ่งต่างจังหวัดของประเทศไทยมีภูเขาและก็มีทางคอนกรีตมีป่าไม้สองข้างทางทุกคน
้ เอ้า บ่ต้นสิหมายความว่าจั่งซี้น่ะบ่ อย่าอยู่ในกรอบให้ออกมาจากกรอบนี่แม่นบ่สิบ่
แม่น แม่นทุกคนให้เปิดกว้างนี่ทุกคนนี่
ถ้าไผอยู่ในกะลาเลยก็โอกาสจะได้เห็นมันนี่ก็ยากแล้วเพื่อนเนาะ
ป้า ยากได้ยาก
เอ้าโอ้พี่น้องเอ้ย
ป้าสองข้างทางในภูเขา
ออนซ้อนออนซ้อนพี่น้องออนซ้อน
อันนี้ บ่แม่นหุบเขาเวนะครับทุกคน
อัศจรรย์ใจเด้
ภูเขานี่จะเบิ่งนี่บ่ต้นมีแต่หินปูนนี่บ่ต้น
อันนี้ แม่น
นี
หินปูน
นี่แหละคือแหล่ง
นี่แหละคือบ่ต้นว่าถ้าเฮ็ด
โรงงานปูนนะเนี่ย
ถนนคอนกรีตเคียงคู่กับภูเขามันสิน่าอยู่แต่บ้านแฟนบ่ต้นแขวงคำม่วนก็มีภูเขาได้ทุกคนแต่ว่าถนนดินแดงมันบ่อันนั้นกันนี่ทุกคนนี่ภูเขา
มันบ่แมทกันบ่เพื่อน
มันบ่แมทกันมันบ่แมทกันมันไม่ลิงก์กันครับทุกคน
มันไม่ลิงก์กัน
มันไม่ลิงก์กันครับนี่อันนี้มันลิงก์กันมากนี่ มันลิงก์กันมากนี่ทุกคน โอ้โห
อันนี้มันแมทกันเหลือเกินนะเพื่อนเนาะมันแมทกันเหลือเกิน
แอนนี่
ทุกอย่าง มันกลมกลืนเนาะทุกคนเนาะ
ตอนเช้านี่แห่งสิงามเนาะหมอกลงเนาะ เฮ้ย
เริ่มแสงเริ่มงาม
แต่ไม่ได้นี่ได้เพื่อน ถ้ามีคนบางคนก็ว่าแม่นแล้วประเทศไทยเพิ่นรวยได้เพิ่นมีงบประมาณเพิ่นก็เฮ็ดหยังก็ได้แหละ
เอ้าถ้าบ่เฮ็ดมันก็สิรวยบ่ว่าแจ๊บ
โอ
สินั่งอยู่ซื่อท่าแต่โชควาสนาสิ
้
เอา
บ่
บ่ได้เด้เนาะ
สำพอหรอกเดือนหนึ่งออกหวย 3-4 เทื่อ
<laughs> อาทิตย์หนึงแม่น2เทื่อว่ะโอ้
โอ้
มันหลายไปเด้
มันการหาเงินมันบ่คือกันเด้
โอ้
การหาเงินคือประเทศไทยเพิ่นหาเงินด้วยนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทย
อ่า
หลังจากเข้ามาเที่ยวประเทศไทยนักท่องเที่ยวก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินต้องนอนโรงแรมแม่นบ่ล่ะ
อ่า อ่า
โอ้
รัฐบาลก็ได้ประชาชนก็ได้เก็บ รายได้ภาษีรายได้นะประชาชน้
โอ
อ่า
นี่แหละเพิ่นก็เลยมาสร้างถนนหนทางแบบนี้ทุกคน
สำพอหรอกบ่าวต้นนะ
เอ้ยแต่มี FC บางคนเว่าในนี่เลยบอกว่า
ฮะ ว่าได
จริงๆแล้วประเทศไทยรายได้หลักไม่ใช่การท่องเที่ยวนะจากการค้าว่ะ
อืม
การค้าการแม่นการค้าการส่งออกของประเทศไทยคือว่าตลาดประเทศไทยก็เกือบตลาดใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะ
สำพอหรอกคนไทยเพิ่นจึงให้ความร่วมมือกับภาครัฐเนาะ
โอ
บ่ว่าสิเป็นกา
แน่นอน
้
รรักษาความสะอาดเนาะญ้อนเพิ่นมีรายได้นำนี่
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
เวลามีคนมาท่องเที่ยวเพิ่นก็ขายของได้จังซี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยิ้มแย้มแจ่มใสจังซี้
สมมติว่า รักษาความสะอาดเนาะสร้างความสะอาดแบบว่าพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดกับเงินเดือนกับกลุ่มอยู่กลุ่มกินอีใดมีสวัสดิการอีใด้
โอ
นั่นแหละคาดว่ามีรายได้มันก็แมทกันเมิดเนี่ยมันแมทกันมันลิงก์กันเนี่ยว่า
แมทกันเนาะ
มันลิงก์กันเมิด
ซอยๆกันจังซี้เนาะ ประเทศไทยคือเป็นแนวทางที่ดี
วินวินเนาะของว่า
วินวิน สมมุติว่าเอาแขก คือบ้านเฮาเลยเนาะนักท่องเที่ยวไทยเพิ่นส่องแสงว่า บ่ต้นข่อยไปเที่ยวอยากไปเที่ยวบ้านเจ้าข่อยย่านแต่กองร้อนข่อยเบื่อกองร้อนกับอันแม่ค้าขายซิมเด้อ
โอ
บ่ต้นอยากบ้อกเนาะว่า นักท่องเที่ยวไทยเพิ่นนี่อยากฝากถึงแม่ค้าขายซิมลาว
สะท้อนในนามนักท่องเที่ยวเนาะเพื่อนเนาะ
แม่นแม่นแม่นเว้าคือเสียมขุดอีหยังนี่เพิ่นเว้าบ่ม่วนอะไรเพิ่นว่าแม่ค้าขายซิมเด้อทุกคนเด้อ
โอ
แม่ค้าขายซิม้ บ่ต้นบ่ฮู้ว่าคนลาวหรือคนเวียดเนาะบ่ต้นบ่ฮู้ว่าคนลาวหรือคนเวียดแต่ว่าเว้าบ่ม่วนแฮง
เอาคนเวียดก็มาขายได้บ่ใช่ที่บ้านเฮาเพื่อน
โอ้ยเต็มอยู่เพื่อนเอ้ย
เอาโก้ยสัน
เต็มอยู่ป้านี่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็มีเนาะสัน
นี่เข้าสู่เขตแล้วจะขึ้นเขาขาดเด้อ
นี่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  นี่เขาขาดพี่น้องเอ้ยเขาขาด
เขาขาดนะจะเชื่อมต่อเนี่ยบนถนนสระบุรีลมสักพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่
โอ้ ย เฮ้ย เฮาอยาก ให้เฒ่าแก่เฮาเฮ็ดบริษัทอยู่นี่นี่เด้เฮาสิอยู่จนฮอดเฒ่าพุ
ขาด
นี่ อะไรเฮามักเขาเฮาเฮามักเขาขนาดเฮานะเฮามักป่า
นี่โอ้ย
ถามว่าเขากับทะเลเนี่ยบ่ต้นมักหยังบ่ต้นมักเขา
นะ
เธอรักเขา
บ่แม่นรักเขาอันนั้น เขานี่นะ
เขาควายบ่
ป้านี่ทุกคนนี่เพิ่นเจาะนะเพิ่นเจาะนี่เขาขาดนี่
เห็นบ่เป็นเขาเชื่อมต่อกันเนี่ย
ป้า
บ่แจ๊บบ่ต้น
โอ้บอกโบขอบคุณหลายประเทศไทยขอบคุณหลายๆเด้อจะเห็นแบบนี้
เอาบาดนี่เห็นแล้วบาดนี่
จะเบิ่งที่ไหน
อ๋อ
เบิ่งที่ไหนบ่ต้น
เพื่อน ตัวก็เห็นแล้วบ่นี่นะ
เดี๋ยวเฮากดโทรศัพท์อยู่นี่เฮาใช้ TikTok อยู่นี่
โอ้ยเพื่อนเอ้ยวันนี้เขาขาดแบบนี้เลยทุกคนเบิ่งเลยนะ
นี่ครับเป็นภูเขาเชื่อมต่อกันเลยบ่แจ๊บ
โอ้เพิ่นเจาะออกไปนี่เลยเนาะบ่บู
อ๋อเป็นถนนด้วยแหละ
ถ่ายบ่ไหม
โอ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
เป็นจังได๋บ่แจ๊บเป็นจังได๋
บุญล้นเหลือบุญล้นเหลือ
ปวดพุ่นน่ะ เบิ่งนี่น่ะ
ย่อมือท่วมหัวอีหลีบ่ยอมหรอก
ธรรมชาติกับการ อยู่อาศัยของผู้คนเข้ากัน
เบิ่งแน่ทุก
เด้
โอ้มีผู้คนอาศัยได้บ่โบ้เนาะ
คน
อ้าววิถีชีวิตของผู้คนแต่ว่าความเจริญก็เข้าไปหาเขาเด้
บ่เฮ้ย
เริ่มคลืบคลานกันไปเรื่อยๆเด้
เพิ่นมีลูกสาวอยู่บ่เถียงหลังนั่นน่ะ
โอ้ยมักเห็นหน้าบ่ต้น
บ่ต้นมักเบิ่งแบบนั้นมักอยู่แบบนี้ได
สวนข้าวโพดได้บ่ต้นน่ะข้าวโพดนี่น่ะ
บ่ต้นมักแบบนี้ไดเด้อพี่น้องบ่ต้นสิให้เห็นโอ้โหโทษ ต้นสิให้เห็น
เห็นรถ10ล้อนี่บ่
โอ้ยเห็นรถ10ล้อซ้ำบาดนี่พี่น้องเอ้ยโอ้บ่ต้นอยากให้เห็น
นั่นแหละอยากเห็นรถ 10ล้อมาสระบุรี
นี่
เห็นอีหลีเนาะ
จะมองเห็นมาเวลาเพิ่นเจาะเพิ่นจะเป็นมีเหมือนหินเนี่ยบ่ต้นชั้นหินเนี่ย
เด้
บ่โบ้
ว่า
รถเพิ่นมีกำหนดเรื่องน้ำหนักบ่
มีตลอดเส้นทางจะมีด่านชั่งน้ำหนักของเจ้าหน้าที่อยู่เด้
โอ้เนาะทุกคนเนาะ
บ่าวต้นอยากบอกเลยว่า อย่าบอกว่าอย่างว่าทุกคนไม่มีสิ่งไหน กีดขวางความเจริญของประเทศไทยได้
ว้าวเพื่อนสุดยอดเลยครับนี่
ขนาดภูเขาก็ยังขาด ขนาดภูเขาก็ยังขาดทุกคนนี่เขาขาดเขาขาดบ่าวต้นได้มาเห็นแล้วพี่แม่พี่น้องเอ้ย
หินปูน
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อ
อ๋อทุกคน เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
อ๋อเบิ่งนี่นี่ บ่แม่นว่าสิเพิ่นเจาะอย่างเดียวได้เพิ่นมีตะนางอันนั้นไว้อีกได้จาน
นางเล็กเพื่อน
กันสไลด์กันดินสไลด์
ตะนางเหล็ก กันสไลด์อีกได้บ่แม่นซุ่มสี่ซุ่มห้าได้
มันเจาะงามเจาะมวนเรียกว่าจะ
ยังก็ต้องปลอดภัยพร้อมเนาะ
ปา
นี่ลงไปนี่จะเป็นวิวแบบโอ้โหมองเห็นภูเขาเนี่ย
ด ปาดตัวอันนี้
อ๋อคน
แต่เห็นต้นไม้เหมือนว่าแห้งๆหน่อยแต่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง
หน้าแล้งเนาะ ก็ยังเคี้ยวอยู่เลยพอจะเห็นแล้วยังเคี้ยวหลายจุดเลยคนเลย
มองไปมองไป มองไปมองไป
กิโลนะลูกค้า
โธ่
โอเคนะทุกคนคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บกับฝากไว้ประมาณนี้ก่อนทุกคนเนาะไว้คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับสบายดี สบายดีทุกคนเด้อ เอาบ่ของเจ้า
ปา ดเลย ปาดเขาขาดที่บ่ทางหน้ากอาจารย์
หมดแล้วหมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
แม่น จะมีหน่อยนึง
อนาคตข้างหน้าที่ดินแถวนี้สิมีมูลค่ามหาศาลทุกคนเลย
จะมองเห็นมีเขาขาดอีกหน่อยนึงบ่าวสดเลย
ฮะ
เห็นเขาขาดอีกหน่อยนึงครับผ่านไปอยู่ซ้ายมือตรงจะเป็นเขา
โอ
ตอนนี้ก็จะเป็นเขาจะเป็นเขาจะเป็นเรียบเขาไป
้
คือพื้นที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยเป็น อ้อมด้วยรอบล้อมด้วยภูเขา
โอ้โอ้บ่น่าถึงมีแบบว่า บริษัทอีหยังวะ ปูนบ่
หลายบอกเพื่อนบริษัท ผลิตปูนบอกเพื่อนปูนซีเมนต์โม่
โม่หินบ่
ไอ้โม่หินครับปูนซีเมนต์บอกเพื่อน
ตอนนี้เราอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีเลยเนี่ย
หลายเลย โอ้ยมาลพบุรีหรอกอะไรเอาอีกแล้ว
นี่บ่
พื้นที่ลพบุรีแหละเป็นเขตพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีแล้วจากสระบุรีมา จะเป็นพนัสนิคมนะ
โอ้โห ทุกคนทุกคนทุกคนมุมนี้ครับทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ EP นี้บ่าวต้นขอลาพี่และน้องไปก่อนขอบคุญขอบคุณเขาขาดเนาะที่ให้บ่าวต้นได้มาเห็นวิวงามๆแบบนี้ มาเห็นความแบบว่า อลังการของถนนประเทศไทยเนาะมาเห็นถึงความสามารถของ คนไทยที่เจาะภูเขาสร้างความเจริญ เก็บธรรมชาติไว้คือเก่าทุกคนสำหรับที่นี่บ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม